สวัสดีครับวันนี้ก็มาพอผมก็พี่น้องบ่าวนุอิสานพาทัวร์
เย้
นี่ เย็ดโดทีมงานเครื่องตันครับ
ทีมงานเครื่องตัน
มือแรกครับมือแรกของการแข่งเรือ เจ้าแม่แพงสีเมืองครับ นี่
แม่ครับเยสแม่
แม่ มาเลยครับรอบแรก
เยสแม่
ชมเรือครับชมเรือสวยๆครับ เจ้าแม่แพงสีเมืองครับ บ้านคุ้มใต้ นี่เสือที่สวยครับ
เอาแท้ได้ครับมือนี่เอาแท้
เดี๋ยวครับ
สัมผัสแนวโอ้ย
สัมภาษณ์นะครับเออความรู้สึกมันนี่เป็นไงครับความรู้สึกมันนี่
อันคนน่านมากครับ
คุณนานมา ทีมงานยังมาท่านในไลน์นะครับ รอรอรอทีมงานมาครับแล้วก็สิพากันเอาเรือลงนะครับ
ยกร้อย เบียงมาเลยเบียงมาเลย
เบียงมาเฮาเออ
โอ้ย
เบียง
รถเนี่ยดันรถดันรถมาเห็นไหม เบาหนุครับ ผมอยากกมูได้เนี่ย นี่ครับ
ตรงกันตรงกันตรงไปก่อน โอ้ใครอยู่น้ำไหล เอาลงไง
ร่างเจ้าแม่แพงสีเมืองครับลงน้ำครับผม นำโดยเบานุครับ
อ๋อป้าป้าไปยกไฟเบิ้ลความ
ครับ
วางชิ้นเลยกับหูครับ ครับลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยครับเจ้าแม่แพงสีเมืองต่อไปก็ไปยกที่ดาสมนึกนะครับลงน้ำซอยเพิ่นครับ ชมเรือครับ ธิดาสมนึกมันปอแดงครับ อย่างตลาดส่งเข้าประกวด นี่นะครับเรือลำนี้สุดยอดครับนี่
ออกแถวไหนน้อย
เอาแล้วครับ
ยกเรือครับธิดาสมนึกลงน้ำครับ
พ่อน่ะบอกเลยได้ทั้งเครื่องเด้อ เอาเอายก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  ยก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  ลงมาลงมา ตันทางเด้อตันทางเด้อ มันมือหยาบๆตัวนี้ มือตัวนี้ จังสัง จังสัง ตรงไปตรงไป แม่ดากหัวมันหัวมาแล้ว
คำนวณผิดป่ะ
แป๊บนึง เอาวันมาเลย
ตอนนี้บ่าวนุ้ยได้เล่นน้ำครับ
เขาผิดขังก่อนละ
ไหนออกแล้วอยู่ท้ายบ่ได้ลงน้ำ
จังบักสังเฮ็ดดี
เขาสู่ขั้นตอนได้แล้วครับ
เอ่อตอนนี้กำลังไหวเรือครับผม ครับ ตั้งจอบกำลังไหวเรือครับประจำจอบครับ
เช็คเช็ค
เข้าถอยออก เราก็จะเสียพละกำลังไปเยอะนะครับความร่วมมือกับพี่น้องชาวเรือ ทุกลำนะครับ
ในโอกาสอันเป็นมงคลเลิกนี้
เมื่อ
ท่านประธาน ได้รับมอบป้ายสนับสนุนจากผู้ที่ได้รับให้การสนับสนุน และกล่าวเปิดงานประชาสัมพันธ์ประเพณีการแข่งขันเรือยาวจังหวัดกาฬสินธุ์ชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเยี่ยมชมกิจกรรมในงานเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ด้านหน้าค่ะท่าน ค่ะ ค่ะด้วยความขอบคุณค่ะ ขอได้รับความขอบคุณและได้รับเกียรติจากผู้ให้การสนับสนุนงานประเพณีแข่งเรือยาวประเพณีจังหวัดกาฬสินธุ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ เทศบาลตำบลกมลาไสยจำนวนเงิน หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เชิญค่ะ ตัวแทนค่ะ ท่านนายก เทศบาลตำบล กมลาไสยเป็นผู้ ท่านผู้ว่า ค่ะ ขอบคุณค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านเฉลิมขวัญหล่อ ด้วย
เปิดไปเลยครับจะแข่งแล้วนะครับเจ้าน้อยก็เริ่มเขาคู่แข่งแล้วครับ อีกเมื่อกี้นาทีนะครับกำลังเปิดงานครับฟังเสียง เปิดงานแล้วครับ
โรยตัวลงมาเป็นครั้งที่สองครับเจ้าแม่แทนสี
พี่น้องจากชุมชนโนนสว่างหมู่ห้า ชุมชนคุ้มใต้หมู่สอง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
ใส่กันมาแบบเต็มๆเลยจ้า
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมมันจะพูดคุยใส่กันมาหัวหัวไทยไทยไทยของตาตาของสีของสีเราดีดีสีเราดีดีกูยิงไม่หัวใส่กันมาแบบแบบแบบท่านผู้ชม
เอาไว้เอาแล้วมาตอนนี้คุณเพียงสงสัยพี่น้องไว้ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้เหมือนยังไปไม่อยู่และสุดท้ายสุดท้ายก็ เข้าเส้นชัย เรียบร้อยครับ
ลงไว้ลงไว้กลางลงไว้ดิ
ลงพายไว้ครับลงพายไว้ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่งสอง
แทงสีมือทะยานออกมาจากหลังเที่ยวแล้วชนะแล้วสุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย
ครับก็ผลงานวันนี้นะครับจบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ชิงนะครับที่สามนะครับรอชิงที่สามวันอาทิตย์นะครับเจ้าแม่แพงสีเมืองครับทีมงาน เป็นไงครับอาการ
เมื่อย เป็นจังสั้นแหละ
เดี๋ยวคือเห็นแล้วนะครับเนาะ
ปีหน้ากูต้องตามลูกพีแอดมาแล้ว
รอชิงที่สามนะครับวันอาทิตย์นะครับ ถือว่า บอประสบความสำเร็จบันไดนะครับปีกายเคยเป็นแชมป์นะครับปีนี้ลงมาชิงที่สาม ปีหน้าว่ากันไหมครับ
ผู้เดียวกับจันจบ
ได้ไอ้ชาติ
พอพอกำลังใจนะครับปีหน้าไหมครับพอกำลังใจปีหน้านะ
ปีหน้า
เอาไหม
สิพร้อม
นี่
เอาว่าพร้อมมาลงเรือ
นี่ จำไว้ด้วยครับจำไว้ด้วย
มีหลักฐานด้วยนี่
จำไว้ด้วยครับ ไอ้หนุ่มครึ่งตันครับ เอานุ่มอีสานพาทัวร์ เอ้า บ้าพุกเป็นยังครับ
เฮ็ดดีจังบักสังครับ
โอ้จังบักสังเลยบ้าพุก
จังบักสังครับ
ขอสัมภาษณ์นะครับอาการมือนี้เป็นไงครับ
จังบักสัง จังบักสังครับ เย็ดเป็ด
จัง เย็ดเป็ด เย็ดสมัย
Yes แม่ครับวันนี้
จังบักสังครับจังบักสัง หมดกำลังเก็บเรือนะครับ
โอ้ย
เอาเมื่อจะบ่นิดหน่อยทุก
เดี๋ยวจะเข้าว่าตำรวจไปนี่ ผู้ใดอยู่สลีวะ มัด ได้จักบักเลย มัดเลยจับไว้มัด ช่วยช่วยกันช่วยกันเฮ้ยอย่าอยู่ใกล้ล้อ
ไฟมือกินต่อไม่อยู่เลย
อยู่ดิแห้งเลยเอาเอาเอา น้ำกินแซ่บเนาะ เสียมเยอะ เขาแม่ไปทางนั้นนะเขาแม่แม่ไม่ไปคุณ จะปัดให้รถคุณบ่นี่นะ
โยมาโยมา โอ้โหโอ้ เก็บเรือกลับวัดครับ พอกันวันอาทิตย์ครับ
เอาอยู่บ่ไม่กินข้าวเดียวอ่ะ
เขาวัดครับเจอกันอีกวันอาทิตย์ เอฟ ซี ป่ะ
ไปไปไป
ระวังเรือบาดอยู่นี่ เหี้ยเออ
หมูแดงครับ คนกมลาไสยนำ
รอแล้วเปลี่ยนสีเลย มาอยากบอกครับมันนี่เฮ็ดดีจังบักสัง เก็บเข้าอู่เรียบร้อย เก็บเข้าอู่เรียบร้อยครับเจอกันอีกวันอาทิตย์ ช่วงนี้กินเขาก็ได้ครับกินได้แต่น้ำเลย
นั่นแหละนั่นแหละ
เอาสุดจำบอกเอา
เมนูพายเรือแพกินทันทีนะครับ
เนี่ยนะครับ
เรือแพกินมาม่า เนี่ยก็ท็อป
กินเหล้าน้ำอาหารลังเซ่
คุณไปกินมาม่ามั่งเบิ่งเด้อนี่เบิ่งเด้อคุณเด้อ
เอาก่อนนั่งก่อน
สุดยอดบ่ครับสุดยอดบ่